สวัสดีนักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ กับคุณครูแฟรรี่นะคะ สำหรับวิทยาศาสตร์วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง วัฏจักรชีวิตของสัตว์นั่นเองนะคะ เห็นรูปสัตว์แบบนี้ นักเรียนคงคิดแล้วละสิว่าเราจะต้องเรียนเรื่องสัตว์แน่ๆเลย ใช่แล้วค่ะ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์ แต่ไม่ใช่สัตว์ธรรมดานะคะ เป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมารู้จักกับคำว่าวัฏจักรก่อนว่าวัฏจักรเนี่ยคืออะไร วัฏจักรของสัตว์คืออะไรนะคะ วัฏจักรเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปร่างขนาด และการเจริญเติบโตของสัตว์นะคะ ตั้งแต่เกิด นะคะ แรกเริ่มเกิดมาเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่ง เกิดออกมาเป็นตัว หรือเกิดออกมาเป็นไข่นะคะ หลังจากที่เขาเกิดแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการเจริญเติบโต รูปร่างเนี่ยอาจจะเปลี่ยน เป็นแบบที่สอง นะคะ หรือสามารถเจริญ ต่อไปได้อีก เปลี่ยนร่างอีกเป็นแบบที่สาม และเปลี่ยนร่างได้ไปจนถึง สี่แบบด้วยกันนะคะ พอมาถึงร่างที่สี่แล้วเนี่ย ก็คือร่างที่เป็นตัวเต็มวัยนะคะ พอเป็นตัวเต็มวัยสัตว์เนี่ยเขาก็จะมีการขยายพันธุ์โดยการออกลูกนะคะ ถ้าสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ก็จะ วนกลับไปที่หมายเลขหนึ่งใหม่ นั่นคือการออกลูก จะออกเป็นไข่ หรือว่าจะออกเป็นตัวนะคะ อ่า แล้วก็วนกลับไปใหม่นะคะ เป็นแบบสอง สาม สี่ วนแบบนี้เราเรียกว่าเป็นวัฏจักรของสิ่งมีชีวิตนะคะของสัตว์ ซึ่ง นะคะวัฏจักรเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะคะ แบบที่หนึ่ง สองระยะนะคะ แบบที่สอง สามระยะ แบบที่สาม สี่ระยะ นะคะ คืออะไรนะคะ ก่อนอื่นเลยก็คือแบ่งเป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ กับสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะเป็นสองระยะด้วยกัน ได้แก่ ตัวอ่อนเกิดออกมาเป็นตัวอ่อนเลยนะคะ แล้วก็เริ่มเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัยนั่นเอง ต่อไปจะเป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ จะแบ่งเป็น สามระยะและสี่ระยะนะคะ สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่สามระยะได้แก่ ออกมาเป็นไข่ เจริญเป็นตัวอ่อน และเป็นตัวเต็มวัยนะคะ สามระยะ ส่วนอีกแบบหนึ่ง สี่ระยะ ออกมาเป็นไข่ เจริญเป็นตัวอ่อน และขั้นกลางนะคะ ด้วยเป็นดักแด้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเจริญตัวเต็มวัย ครูจะลองให้นักเรียนคิดดูสิ สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่แบบไหนบ้างนะที่มีดักแด้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกันดีนั่นก็คือผีเสื้อนั่นเองใช่ไหมคะ ผีเสื้อเนี่ยจะมีดักแด้ที่ทุกคนรู้จักกันดี แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนตรงนี้นะคะ คุณครูจะเริ่มสอนตั้งแต่สัตว์ออกลูกเป็นตัวก่อนนะคะ เริ่มสองระยะก่อนแล้วค่อยมาสามระยะและสี่ระยะตามลำดับนะคะ สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมดสองระยะ สองระยะนี้คืออะไร สองระยะนี้ก็คือแบบตัวอ่อนกับตัวเต็มวัยนะคะ จากภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยก็คือสุนัขใช่ไหมคะ สุนัขแบบตัวอ่อนก็คือแบบไหน แบบตัวเล็กๆนะคะ แบบนี้ แรกเกิดเนี่ยนักเรียนจะเห็นลูกสุนัขระยะแรกเป็นแบบตัวน้อยๆนะคะ รูปร่างหน้าตาเขาก็จะไม่ห่างไกลไปจากพ่อแม่นักนะคะ ส่วนมากก็จะเหมือนกัน จนเขาเจริญไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะเป็นร่างที่โตเต็มวัยเหมือนกับพ่อแม่ของเขานะคะ คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ นอกจากสุนัขแล้วมีอะไรอีกบ้างนะคะ อ่า มีลูกแมวนะคะ กับแม่แมว สังเกตตัวอ่อนตัวเต็มวัยนะคะ จะคล้ายคลึงกัน ลูกกระต่าย แม่กระต่ายนะคะ ลูกลิง แม่ลิง ลูกช้างนะคะ แล้วก็ม้า อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะคะ นอกเหนือจากนี้ยังมีอีกมากมายเลยรวมถึงคนเรานะคะ ก็มีวัฏจักรสองระยะด้วยกัน ก็คือระยะตัวอ่อนตอนเป็นตัวเล็กๆนะคะ เป็นเด็ก แล้วก็โตเต็มวัย เป็นผู้ใหญ่นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม จะมีทั้งหมดสองระยะ ง่ายๆก็คือระยะตัวอ่อนแล้วก็ระยะตัวเต็มวัยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะคะ อย่างที่ครูบอกไปออกลูกเป็นไข่จะมีอยู่สองแบบนะคะ ก็คือแบบสามระยะและสี่ระยะ เรามาดูวัฏจักรของสัตว์เหล่านั้นกันนะคะ เริ่มแรกก็คือแบบสามระยะ ก็จะมีไก่นกนะคะ ตัวอย่างนะคะ ดูจากไก่ นักเรียนจะเห็นว่าเริ่มแรกเนี่ยเขาจะเป็นไข่ เห็นไหม ตัวอ่อนของเขาก็คือ ลูกเจี๊ยบนะคะ และตัวเต็มวัยของเขาก็คือ ไก่ตัวใหญ่นะคะ เป็นแม่ไก่พ่อไก่ ส่วนนกระยะที่หนึ่ง เป็นไข่ ระยะที่สองเป็นตัวอ่อนนะคะ ลูกนก และระยะที่สามคือนกที่โตเต็มวัย นอกจากไก่นกมีอะไรอีกที่ออกลูกเป็นไข่นะคะ อ่า นี่เป็นแมลง อะไรเอ่ย นะคะ ตัวนี้เป็นแมลงสาบนั่นเอง ระยะที่หนึ่งของแมลงสาบเนี่ยก็คือไข่นะคะ เป็นไข่สีดำๆ รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ และที่นักเรียนเห็นขาวๆเนี่ย ตรงนี้นะคะ ก็คือตัวอ่อนที่กำลังฟักออกจากไข่ พอมันเจริญไปเรื่อยๆ มันก็จะกลายเป็นตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นระยะที่สอง ตัวอ่อนของแมลงสาบ และระยะที่สามก็คือ แมลงสาบตัวเต็มวัยนะคะ ก็คือแมลงสาบเนี่ยก็มีสามระยะเหมือนกัน นะคะ นอกจากแมลงสาบ มีอะไรอีกนะคะ อ่า แมลงปอนะคะ อันนี้เป็นหน้าตาของไข่แมลงปอนะคะ เป็นระยะที่หนึ่ง ระยะที่สองก็คือตัวอ่อนของแมลงปอนะคะ ครูเอามาให้ดูสองแบบ เพราะว่าแมลงปอเนี่ย จริงๆแมลงปอก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ แต่ที่นักเรียนจะเห็นบ่อยๆเลยก็จะเป็น สองแบบนี้นะคะ เป็นแมลงปอปีกกว้าง แล้วก็แมลงปอที่เป็นหางยาวๆแบบนี้นะคะ มันก็คือแมลงปอเข็มนั่นเองนะคะ ตัวแบบนี้ นะ เป็นแมลงปอเข็ม ซึ่งตัวอ่อนในขั้นที่สองเนี่ยนะคะ แมลงปอปีกกว้างก็จะตัวกลมๆหน่อย ส่วนแมลงปอเข็ม หางตัวอ่อนของเขาเนี่ยก็จะมีลำตัวที่ยาวนะคะ ช่วงลำตัวเนี่ยนะคะ ยาว ประมาณห้ามิลลิเมตรนะคะ แล้วก็เจริญมาเป็น แมลงปอ ตัวเต็มวัยนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็คือกบ กบเนี่ย ก็มีทั้งหมดสามระยะด้วยกันนั่นก็คือ ไข่กบ ตัวอ่อนของกบและกบที่โตเต็มวัย นะคะ ไข่ของกบหน้าตาจะเป็นวุ้นใสๆ แล้วก็มีจุดดำๆตรงกลาง ลักษณะจะติดกันเป็นแพเป็นเมือกนิ่มๆนะคะ ลื่นๆ ส่วนระยะที่สองของเขาเนี่ยก็คือตัวอ่อนของกบ ซึ่งนักเรียนน่าจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วนะคะ ออกจากไข่ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะหัวกลมๆ มีหางยาวๆนะคะ นั่นก็คือลูกออสนั่นเองนะคะ ลูกออสเนี่ยแรกเริ่มเนี่ยเขาจะยังไม่มีขา หลังจากนั้นเนี่ยพอผ่านไปสักระยะหนึ่งประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ยขาหลังเขาก็จะเริ่มงอกนะคะ สังเกตจากตัวนี้จะเริ่มมีขาหลังนะคะ และตัวข้างๆกันเนี่ยเริ่มมีขาหน้าแล้วนะคะ พอมาดูข้างล่างพอเจริญไปสักระยะหนึ่งเนี่ยหน้าตาเขาจะเริ่มคล้ายคลึงกับกบมากขึ้นนะคะ เริ่มจะดูเป็นกบมากขึ้น แต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่ยังไม่หายไปนั่นก็คือหางนะคะ หางของกบเนี่ยจะยังอยู่ในระยะของตัวอ่อนนะคะ ส่วนระยะที่สามโตเต็มวัยนะคะ กบที่โตเต็มวัยเนี่ยหางเขาจะเป็นไงคะ หางจะหายไปนะ แล้วก็ตัวใหญ่ขึ้น รูปร่างใหญ่ขึ้นนั่นเองนะคะ อ่า ตัวต่อไปคืออะไรคะ คุ้นๆไหมคะ อันนี้ก็เป็นปลาชนิดหนึ่งนะคะ ในปลาบางชนิดที่ออกลูกเป็นไข่นะคะ ก็จะมีระยะวัฏจักรอยู่สามระยะด้วยกัน ระยะที่หนึ่งนะคะ ก็คือเป็นไข่นะคะ ซึ่งไข่สีส้มๆเนี่ยนะคะ ก็คือไข่ของปลาแซลมอนนะคะ ระยะที่สอง ระยะตัวอ่อน ระยะตัวอ่อนเนี่ยก็คือเป็นลูกปลานะคะ ตัวเล็กๆ สังเกตดูนะคะ จะเห็นว่าเป็นลูกปลาเล็กๆ เพิ่งฟักออกจากไข่เลยนะคะ ส่วนระยะที่สามก็คือระยะโตเต็มวัยของปลาแซลมอนนะคะ ปลาแซลมอนเนี่ยเขามีหลากหลายสายพันธุ์นะ หลักขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เขากำเนิดด้วยนะคะ หน้าตาของปลาแซลมอนเนี่ยก็คือจะดูแตกต่างกันไป ลักษณะการวางไข่ ปลาแซลมอนเนี่ยจะว่ายทวนน้ำนะคะ เพื่อขึ้นมาวางไข่ในที่สูงนะคะ ดังตามภาพเลยอ่ะ ต่อไปนะคะ เข้าสู่สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่แบบสี่ระยะนะคะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยครูได้กล่าวถึงสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีสามระยะไปแล้วใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้จะมีแค่ไข่ตัวอ่อนแล้วก็ตัวเต็มวัย แต่พวกสี่ระยะเนี่ยจะมีอะไรคะ เพิ่มออกมา มีดักแด้นะคะ อย่างที่บอกไปว่า ผีเสื้ออย่างเงี้ยนะคะ มีดักแด้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองดูที่ผีเสื้อก่อนเลยนะคะ ไข่ผีเสื้อ หนอนนะคะ ตัวอ่อนนั่นเอง หนอนผีเสื้อก็คือเป็นตัวอ่อนของผีเสื้อเป็นระยะที่สอง ระยะที่สามคือดักแด้นะคะ ดักแด้ของผีเสื้อหน้าตาเป็น แบบนี้เลยนะคะ ห้อย คือเจ้าหนอนตัวนี้เนี่ยเขาก็จะห้อยหัวลงมาจากกิ่งไม้ แล้วก็พ่นใยมาพันตัวเขาเองนะคะ จนกลายร่างเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ ห่อหุ้มตัวเองเป็นดักแด้ นะคะ ก่อนที่ดักแด้จะเจริญเนี่ย ภายในเนี่ยเขาก็จะเริ่ม พัฒนาตัวเองนะคะ ให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นตามภาพที่นักเรียนเห็นลายนะคะ ของผีเสื้ออยู่ในดักแด้ จนถึง ระยะเวลาที่เหมาะสมผีเสื้อตัวนี้ ก็จะค่อยๆออกมาจากดักแด้เป็นระยะที่สี่ ตัวเต็มวัยนั่นเองนะคะ เป็นไงคะ วัฏจักรทั้งสี่ของผีเสื้อ เริ่มแรกจากไข่ธรรมดาธรรมดานะคะ ร่างที่สองเขาเป็นหนอน ร่างที่สามเป็นดักแด้ และร่างที่สี่เป็นผีเสื้อตัวเต็มวัย แล้วเจ้าผีเสื้อตัวนี้นะคะ ที่โตเต็มวัยแล้วเนี่ย เขาก็จะวนวัฏจักรของเขาใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยการ วางไข่นะคะ กลับไปวางไข่ แล้วเจ้าไข่เนี่ยก็ฟักออกมาเป็นลูกตัวอ่อนลูกหนอนนะคะ เต็มไปหมด แล้วหนอนต่างๆเนี่ยก็จะแยกย้ายกัน ไปเป็นดักแด้นะคะ ของใครของมัน แล้วเจ้าดักแด้หลายๆดักแด้เนี่ยก็ฟักนะคะ ออกมาเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัย อย่างนี้นะคะ วนไปเรื่อยๆ เรียกเป็นวัฏจักรนะคะ นอกจากผีเสื้อมีอะไรอีกนะ อ่ะ อะไรคะเนี่ย มันก็คือยุงนะคะ ยุง ไข่ของยุงเนี่ย ยุงจะไข่ในน้ำ โดยวางเป็นวงรีนะคะ ลักษณะเป็นวงรีชิดติดกันเป็นแพ อย่างนี้นะคะ อ่า ระยะที่หนึ่งเป็นไข่ ระยะที่สอง เป็น ลูกน้ำนะคะ ลูกน้ำก็จะ ว่ายขยุกขยิกอยู่ในน้ำเลย เป็นตัวอ่อนนะคะ ส่วนระยะที่สามก็คือเป็นดักแด้นะคะ ดักแด้ของยุงเนี่ยมีชื่อเรียกว่าอะไรคะ ใครรู้บ้าง ดักแด้ของยุงมีชื่อเรียกว่าตัวโม่งนะคะ ตัวโม่ง อ่า ก็คือ ก่อนที่ร่างของ เจ้าตัวอ่อนลูกน้ำเนี่ยจะกระโดดข้ามมาเป็นยุงเนี่ยเขาก็จะเป็นดักแด้ก่อนก็คือเป็นตัวโม่งนี่แหละ ขดตัวกลมๆนะคะ แล้วก็อยู่ในร่างเนี่ยสักระยะหนึ่งแล้วเขาก็เริ่มเจริญเติบโต พร้อมที่จะเป็นยุงตัวเต็มวัยนะคะนั่นคือระยะที่สี่นะคะ แล้วเจ้ายุงตัวนี้ก็วนกลับไปวางไข่ใหม่ เริ่มวัฏจักรใหม่ เป็นไข่เป็นลูกน้ำเป็นตัวโม่งแล้วก็เป็นยุง นะคะ ตัวต่อไปของเรานะคะที่มีวัฏจักร แบบสี่ระยะนะคะ ก็คือ เต่าทองนั่นเองนะคะ หลายๆคนไม่เคยเห็น นะคะตัวอ่อนเต่าทองมีด้วยหรอเป็นยังไงนะเต่าทองมีดักแด้ด้วยหรอนะคะ เรามาดูกันอันนี้เป็นไข่ของเต่าทองนะคะจะไข่ไว้บนใบไม้ ระยะที่สองของเขาเนี่ยก็คือตัวอ่อน ตัวอ่อนของเต่าทองเนี่ยจะคล้ายๆกับหนอนบุ้งนะคะ จะมีหนามหนามแต่ว่ามีขาหกขา นะคะอาศัยอยู่บนใบไม้นะคะ และระยะที่สามระยะดักแด้นะคะ ดักแด้ของเต่าทองนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็น คลื่นๆแบบนี้เลยนะคะคล้ายๆกับดักแด้ของ ผีเสื้อนะคะแต่ว่าจะเป็น มีริ้วๆด้วยนะคะแล้วก็มีลวดลายของเขาดักแด้ของ เต่าทองเนี่ยก็จะอยู่บนใบไม้เหมือนกันนะคะก่อนที่จะเจริญฟักออกมาเป็นตัวเต็มค่ะและนี่ก็เป็นวัฏจักรของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่แบบสี่ระยะนะคะจริงๆมีสัตว์อื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะคะที่คุณครูยังไม่ได้ยกตัวอย่างมา นักเรียนลองไปสืบค้นในอินเทอร์เน็ตหรือในหนังสือเรียนดูนะคะ ต่อไปคุณครูก็จะมาสรุปเรื่องที่เราเรียนกันวันนี้นะคะเป็นเรื่องค่ะแล้วก็จะสรุป สิ่งที่เราได้เรียนมาดังนี้นะคะวัฏจักรของสิ่งมีชีวิตที่นักเรียนวันนี้จะแบ่งเป็น สองแบบนะคะก็คือแบบ สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ ออกลูกเป็น ตัว นะคะและก็ออกลูกเป็น ไข่นะคะออกลูกเป็น ไข่ อ่ ทั้งสองอย่างเนี่ยก็คือ วัฏจักร ของ สัตว์นะคะ แบบที่หนึ่งแบบที่สอง อ่า วัฏจักรที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ มีกี่ระยะใครจำได้บ้างนะคะ มีสองระยะก็คือตัวอ่อน และตัวเต็มวัยนะคะ ง่ายมากสำหรับสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ ก็คือตัวอ่อนคือตัวเด็ก ตัวเต็มวัยคือโตแล้วนะคะ ส่วน สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่เรามีสองแบบจำได้ไหมเอ่ย นะคะ เราจะมีแบบที่ สามระยะนะคะ กับสี่ระยะ นะคะ สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่สามระยะมีอะไรบ้างนะ มีอะไรบ้างคะ อย่างแรกเลยแน่นอนคลอดออกมาต้องเป็น ไข่ ฟักออกจากไข่เป็น ตัวอ่อน ตัวอ่อนเจริญเป็น ตัวเต็มวัยนะคะ อันนี้ก็คือ สามระยะ แล้วสี่ระยะละอะไรเอ่ยที่มันเพิ่มออกมาจากสามระยะ อะไรหน้าดักอะไรดักแด้นะคะ สี่ระยะก็จะมีไข่ ตัวอ่อน ดักแด้ และสุดท้ายก็คือตัวเต็มวัย นะคะ อ่า อันนี้ก็คือ สรุปเนื้อหาที่เราได้ เรียนมานะคะในวันนี้ นะคะ อ่า และนี่ก็คือสรุป เนื้อหาของวัฏจักรสัตว์ที่เราได้เรียนมาในวันนี้นะคะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยสามารถอ่านทบทวนเพิ่มเติมได้จากตำราต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ หรือในอินเทอร์เน็ต ในหนังสือ เกี่ยวกับสัตว์อื่นๆก็ได้นะคะ หรือใครรู้สึกว่ายังไม่เข้าใจเนี่ยสามารถวนกลับไปดูวิดีโอตั้งแต่แรกได้นะคะ วนซ้ำใหม่ได้ หลังจากที่เข้าใจแล้วนะคะ ครูก็จะมอบหมายงาน เป็นแบบฝึกหัดในหนังสือวิทยาศาสตร์หน้า สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบหก นะคะ นักเรียนทุกคนสามารถลงมือทำและถ่ายภาพส่งให้คุณครูตรวจได้ทางไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ